สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน จุงกะแมวบางโปนกรุบกรุบคเนียเด้อบาทครับวันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่มุมสูงครับเพื่อที่จะให้เห็นคลองไส้ไก่ครับ ด้านหน้าครับคือคลองไส้ไก่ครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ทัวร์คลองไส้ไก่ครับโดยวันนี้ผมจะทำการทดสอบเติมน้ำเข้าระบบคลองไส้ไก่ของผม เช็คระดับน้ำดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทำการรดน้ำต้นไม้ครับ นี่คือคลองไส้ไก่ครับยาวไปถึงนู่นเลยครับด้านหลังนู่นเลยผ่านแปลงนาทุกแปลงครับ ครับวันนี้เราเปลี่ยนหน้าที่ของระบบโซล่าเซลล์สูบน้ำเพื่อการเลี้ยงปลาครับ มาเป็นระบบโซล่าเซลล์สูบน้ำเพื่อการทำนาครับผม ก็ใกล้ถึงฤดูกาลทำนาแล้วก็เดี๋ยวจะทำการเช็คระบบให้พร้อมครับครับเดี๋ยวลงไปดูที่คลองไส้ไก่กันเลยครับผม ครับตอนนี้ระบบโซล่าเซลล์สูบน้ำของเราครับตอนนี้เปลี่ยนหน้าที่มาเป็นระบบโซล่าเซลล์สูบน้ำเพื่อการทำนาครับตอนนี้กำลังทำงานอยู่ครับ อยู่ในช่วงประมาณ 4 โมงเย็นได้แล้วครับตอนนี้ก็ยังคงไหลแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้กำลังเติมน้ำเข้าคลองไส้ไก่ครับ วันนี้เราจะทำการเติมน้ำเข้าคลองไส้ไก่เพื่อที่จะเช็คระดับน้ำครับแล้วก็ทำการทดสอบคลองไส้ไก่ไปในตัวแล้วก็รดน้ำต้นไม้ด้วยครับโอ้โหพูดไปประโยชน์นี้ก็เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคลองไส้ไก่ของเราครับตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวคันนาใหม่ด้วยนะครับตัวคันนาใหม่นี่ก็จะ เดี๋ยวหญ้าก็จะขึ้นเต็มครับสามารถตัดเอาไปเป็นอาหารให้วัวได้ครับ ตอนนี้ต้นไม้เริ่มสดชื่นแล้วครับตอนนี้น้ำก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ นี่ครับคลองไส้ไก่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผันน้ำลงนาครับตอนนี้เรา เน้นรดน้ำต้นไม้ตรงคันนาด้านซ้ายมือก่อนครับด้านนี้เป็นต้นหมากครับต้นกล้วย คือ เกือบไม่ทันครับเพราะว่าแล้งนี่โหแล้งจัดมากร้อนมาก แล้วต้นไม้เราปลูกบนคันนาด้วยดินจะแห้งเร็วมากเลยครับ ก็ตัวได้ตัวคลองไส้ไก่นี่แหละครับมาช่วยทันเวลาพอดี เพราะว่าคลองไส้ไก่ครับตอนเราเติมน้ำเข้าไปครับน้ำก็จะซึมเข้าไปใต้ผิวดินเลยครับต้นไม้ก็จะสามารถดูดไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับ พาเพื่อนๆเดินทัวร์ครับตอนนี้วันนี้มาทดสอบคลองไส้ไก่กันครับ ก็ระยะจากระบบโซล่าเซลล์สูบน้ำของเราครับตัวนี้ ไปถึงด้านหลังสุดแปลงนาครับแปลงที่ 5 ด้านนู้นครับ อยู่ที่ประมาณ 170 เมตรได้ครับถ้าซื้อท่อ PVC ก็จะหมดประมาณสัก 43 หรือประมาณนั้นแหละครับ43 ท่อนนี่แหละ ถ้าคำนวณเป็นเงินถ้าเป็นท่อ 2 นิ้วนะแถวบ้านผมก็ขายอยู่ที่เส้นละ180 บาทครับ ก็คำนวณไปก็โหหมด เป็น 7-8 พันได้นะ แต่นี่ผม ทำเป็นคลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่สารพัดประโยชน์ลงทุนแค่ 2,500 บาทครับนี่ครับ นำภูมิปัญญาการผันน้ำเข้านาการเติมน้ำส่งน้ำเข้านาของบรรพบุรุษเราครับที่ เวลาจะส่งน้ำเข้านาก็จะทำเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆนี่ครับดึงน้ำจากคลองธรรมชาติเข้าไปในแปลงนาครับครับผมก็ทำการวางแนวคลองไส้ไก่นี่ครับให้ผ่านแปลงนาทั้ง5แปลงครับ ตัวนี้ก็เป็นแปลงที่1ครับเป็นแปลงหน้าบ้าน ยาวผ่านแปลงที่2แปลงที่3แปลงที่4แปลงที่5ไปถึงสุดแปลงนั่นเลยครับไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงสุดท้ายกันเลยว่า ระดับน้ำของเรานี้ไปถึงแปลงสุดท้ายนี้ระดับน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ สูงประมาณไหนสามารถผันน้ำเข้าไปในนาได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ถือว่าโอเคมากเลยสูงอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะผันน้ำเข้าแปลงนาด้านขวามือได้แล้วครับ สุดยอดมากเลยนะเนี่ย ถือว่าน้ำเยอะมากเลยครับเดี๋ยวจะทำการผันน้ำลงแปลงนานะ คลิปหน้าจะทำการทดสอบแล้วกันนะครับผมครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูเผื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียมีแนวคิดที่จะไปปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับภัยแล้งที่กำลังจะมาครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราก็ใกล้เข้าถึงฤดูกาลทำนาแล้ว ต้องเตรียมให้พร้อมครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาทัวร์คลองไส้ไก่ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ